นี่ หวังว่ามันจะสำคัญพอนะ แกไปได้มาจากไหน
คนชื่อชมไปเป็นพวกพวกมัน ข้าสกัดไม่ได้ ตอนนี้ข้ามีประโยชน์ต่อเจ้าหรือยังอ้าย
ไม่
อะไรกัน
ฉันไม่อยากเอาแกเข้ามาในสมองฉันให้ปวดหัวเพิ่มหรอก ทุกวันนี้แค่เจ้าพี่พรหมทัตคนเดียวฉันก็รำคาญจะแย่อยู่แล้ว เรื่องสัญญา แกคิดเองเออเองคนเดียว ฉันไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วย
ข้าแค่อยากเลี้ยงลูกของข้า
เด็กในท้องไม่ใช่ลูกของแก ลูกของเจ้าพี่พรหมทัตต่างหาก ขืนแกยังดื้อด้าน ฉันจะให้เจ้าพี่มาจับแกจริงๆด้วย
เจ้าหลอกใช้ข้าเหมือนหมาตัวหนึ่ง
ออกไปซะ ฉันไม่เคยรักแก ได้ยินไหม
ข้าโง่เองเลยที่ข้าทุ่มเททุกอย่างเพื่อเจ้า วันใดที่เจ้าถูกทิ้ง วันใดที่เจ้าไม่เหลือใครแล้ว และอย่ามาขอร้องให้ข้าช่วยและกันอ้าย
ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ยกำพร้า รำเรียกหา แม่ปลาบูทอง